กำลังวิ่งหนีสุนัขนายพราน ก็ยังรอดชีวิต แต่ เมื่อไรที่กระต่ายป่ากำลังอ่อนล้าลง สุนัขของนายพรานก็วิ่งไล่ถึงตรงนั้นก็กัด นี่คือการให้ผล ต้องรอโอกาสรอเวลา ดังนั้นศรัทธาความเชื่อ เชื่อว่าเราทำดีต้องได้ดี แล้วก็เชื่อว่าใครทำชั่วก็ต้องได้ชั่วเหมือนกัน เพียงแต่รอโอกาสรอเวลา แต่ ความตั้งใจความปรารถนาของเรานั้น เวลาทำดีปุ๊บก็อยากจะเห็นผลดีตอบแทนปั๊บทันที แต่เวลาพลาดไปทำความไม่ดีหรือว่าไปทำความชั่ว ทำแล้วก็พยายามหลบหนี ทำแล้วก็พยายามกลบเกลื่อน แต่ก็ จะหลบหนีจะกลบเกลื่อนขนาดไหนก็เมื่อถึงเวลาก็ให้ผล เหมือนกัน ทั้งกรรมดีกรรมชั่ว แต่ก็ต่างกันเวลาทำดีแล้วก็อยากจะให้ผลดีตอบแทน แต่เวลาเราทำชั่วก็พยายามกลบเกลื่อนหลบหนี แต่ทั้งสองส่วนก็หนีไม่พ้น เมื่อถึงเวลาก็ต้องให้ผล ดังนั้นเมื่อเราทำความเข้าใจ มีศรัทธาความเชื่อในพุทธศาสนาแล้ว ทำความเข้าใจเราจะ เวลาประสบกับสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจเราจะไม่น้อยใจในเรื่องของผลของความดีที่เราทำไป ดังนั้น อย่างที่หนึ่งก็คือศรัทธามีความเชื่อ เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ทั้งสามีภรรยา มีความเชื่อลักษณะนี้เหมือนกัน หรือว่าลูกคนใดที่แนะนำพ่อแม่ ให้มีศรัทธาในทางพุทธศาสนา เชื่อเรื่อง ผลของกรรม เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ อย่างที่สองก็คือมีศรัทธาแล้วก็ต้องมีศีล ทำไมเราจึงต้องมีศีล เพราะว่าศีลนั้นจะปกปักรักษาเราเมื่อเรารักษาแล้ว ศีลห้าที่เราสมาทานไปเมื่อกี้ เป็นเรียกว่านิจศีล ที่สมาทานแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ รักษากายกับวาจาให้เป็นปกติ ศีลห้าข้อ ก็เริ่มจากที่ตัวเราก่อน แล้วก็บุคคลในครอบครัวบุคคลใกล้ชิดเพื่อนร่วมงานเพื่อน ร่วมสังคม ถ้าทุกคนรักษาศีลสังคมนั้นจะมีความสุข ที่สังคมวุ่นวายไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็มีแต่ความวุ่นวายก็คือ ขาดการรักษาศีลนี่แหละ เพราะว่า จะรักษาศีลแต่ละข้อได้ก็ต้องมีธรรมะในใจก่อน อย่างเช่นศีลข้อที่หนึ่ง จะรักษาศีลข้อที่หนึ่งได้จะต้องมีใจที่เมตตากรุณา จะรักษาศีลข้อที่สองได้ ก็ต้องมีสัมมาอาชีวะ รู้ว่า ของของเราหรือว่าของของคนอื่น จะรักษาศีลข้อที่3ได้ก็ต้องมีความ ซื่อสัตย์จริงใจต่อกันระหว่าง สามีภรรยา รวมไปถึง ให้เกียรติให้ความเคารพในเพศตรงข้าม แล้วก็ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ว่าระหว่างเพศตรงข้าม คนที่มีอายุเท่ากันที่คิดว่าเป็นเพื่อนกัน คนที่มีอายุมากกว่าคิดว่าเป็นพี่ คนที่มีอายุมากขึ้นไปคิดว่าเป็นน้า เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นปู่ย่าตายาย ถ้าคนที่ มีอายุน้อยลงไปกว่าเราก็คิดว่าเป็นน้อง เป็นลูก เป็นหลาน ถ้าคิดแบบนั้น ก็จะทำให้ไม่ไป กล้ำกลายล่วงเกินหรือว่าทำผิดศีลข้อที่3จะรักษาศีลข้อที่4ได้ก็ต้องมีสัมมาวาจา มีคุณธรรมก่อน แล้วก็จะรักษาศีลข้อที่5ได้ก็ต้องมีสติมองเห็นโทษของ สิ่งของมึนเมา หรือว่าสิ่งเสพติดที่มี มากอยู่ในขณะนี้ ต้องมองเห็นโทษก่อน เมื่อมองเห็นโทษก็มีสติ จะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น ก็จะ รักษาได้ มีคุณธรรมก่อนจึงจะรักษาศีลข้อได้ เมื่อรักษาศีลได้แล้ว สังคมก็จะมีความสุข ดังนั้นศีลจึงมีความสำคัญ ไม่ใช่แค่เราสมาทานแล้วก็แล้วไป เมื่อสมาทานแล้วก็พยายามรักษา เริ่มต้นที่ตัวเราก่อน อย่าไปมองว่าคนนั้นไม่เห็นรักษาศีล คนนี้ไม่เห็นรักษาศีล ไม่ต้องไปมองที่คนอื่น มองที่ตัวเราก่อน ว่าเรา เป็นคนดีหรือยัง ดังนั้นศีลจึงมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต อย่างที่สาม จาคะ จาคะการเสียสละการแบ่งปัน เราอยู่ในสังคม สังคม ก็ต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกัน มีการแบ่งปัน ระหว่างในครอบครัว ระหว่างสามีภรรยา ระหว่างพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเพื่อนร่วมโลกนี้แหละ มีการแบ่งปัน ไม่ใช่อยู่แบบตระหนี่ถี่เหนียว หรือว่าไม่สนใจคนอื่น เราอยู่ในสังคมเราไม่ได้อยู่คนเดียว ดังนั้น เมื่ออยู่ร่วมกันเป็นสังคมก็ ต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกันบ้างตามโอกาส ไม่ใช่ว่าให้คนอื่นหมดแล้วเราไม่เหลืออะไร แบ่งปันตามวาระตามโอกาส การแบ่งปันการให้นั้นเพื่อก็จะได้ผูกมิตรไมตรี ต่อบุคคลอื่น ให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันมีความรักต่อกัน ดังนั้นการเสียสละการแบ่งปันจึงมีความสำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคม ส่วนอย่างที่สี่ปัญญา ปัญญา แปลว่ารู้ทั่ว แปลจากคำศัพท์นี้แปลว่ารู้ทั่ว รู้ในที่นี้ก็คือรู้ว่าอะไรควรไม่ควร ตลอดไปถึงรู้ถึงเข้าใจถึงชีวิตว่าเราเกิดมาอาศัยกรรมส่งผลมาเกิด แล้วก็เมื่อถึงเวลามา พบปะกันในฐานะที่เป็นพ่อแม่ลูกเป็นญาติกัน มีความผูกพันกัน แล้วก็การเวลาผ่านไปก็ ในจำนวนพี่น้องกันนั้นก็ ต่างฝ่ายต่างก็ ทยอย จากกันไป เมื่อถึงเวลาสุดท้าย รู้ว่าอะไรควรไม่ควร หรือว่ากาลเทศะ การอยู่ในสังคมนั้นถือว่ามีความสำคัญเรื่องของรู้จักกาลเทศะ กาลเทศะ รู้ว่าอะไรควรไม่ควร รู้ว่าเวลาไหนควรพูด รู้ว่าเวลาไหนควรทำ รู้ว่าเวลาไหนควรหยุด บางคนนั้นก็ไม่ได้คำนึงถึง ความเหมาะสม ถึงแม้ว่าอยากจะพูด แต่ดูสถานการณ์แล้วไม่เหมาะสมก็ไม่ต้องพูด อยากจะทำแต่ดูสถานการณ์แล้วไม่สมควรก็อย่าทำ เมื่อ เวลาไม่สมควรพูดออกไป แทนที่จะได้ประโยชน์กลับเกิดโทษ